ว่าทำไมเราผลิตต้นทุนอยู่ที่บาทแปดสิบต่อกิโลเนี่ย เพราะว่าเราซื้อปริมาณที่เยอะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีแมคโครตัก ใช้สเปรย์โดยใช้ เครื่องปั๊มสามสูบฉีด แต่ถ้าเราไปทำเองตามบ้านถ้าคนคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้บ้านแต่หลัง แต่นี้ว่าต้นทุนมันจะสูงกว่ากันหน่อย สูงกว่า นะครับ เราก็เลยใช้วิธีการรวมตัวกันทำเป็นปุ๋ย จากจากปุ๋ยที่ว่าคนไม่ค่อยนิยมใช้ พอสภาพดินดีข้างสวนเขาเห็นว่า เอ้ยทำไมบ้านนี้ ลดปุ๋ยเคมีไม่ค่อยใช้ละ แล้วก็ ใช้ปุ๋ยหมักประจำซึ่งเขาไม่ค่อยเชื่อนะ ก็หันมาซื้อกันมาใช้
ระยะเวลาจากวันแรกที่เริ่มตั้งกลุ่มนะจนถึงวันนี้ใช้ระยะเวลากี่ปี
เอ่อถ้าเป็นกลุ่มถ้าเป็นกลุ่มสหกรณ์เนี่ยเราใช้ห้าปี แต่จาก
ยุวะ
ยุวะมาเนี่ยก็เอ่อ สามเก้าสี่สิบมานี่ก็เท่าไหร่สิบ สิบหกปี
หกปี
สิบหกปี ต้องใช้ใช้ระยะเวลาใช้ความอดทน
อย่าเพิ่งท้อนะผู้ใหญ่
นะครับ
อ๋อไม่ท้อครับ
แต่
ลูกน้องผมยังไม่มีใครท้อสักคนเลย
ถ้าถ้าไม่ใช่สมาชิกคนนอกเนี้ยขายกิโลเท่าไหร่
คนนอกกิโลละสองบาทกว่าครับ สองบาทห้าสิบ
ขายด้วยเหรอขายขายคนนอก
ขายไหมคะ คนนอก
ขายครับ แต่ว่าเราจะเหลือขายได้น้อยมาก
ต้องให้สมาชิกก่อน
เราเน้นสมาชิกก่อน
ต้องให้เหลือก่อน
ครับ ต้องให้เหลือก่อน
อย่างนี้เราก็คนนอกเราจะเอาสั่งจอง
ต้องสั่งจองครับ แล้วสมาชิก
พี่พี่ต้องเอาเงินมาหุ้นไว้
พี่ม้วนลองเลยไหม
สมาชิกใช่ฮะจะผมก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าจากที่เห็นกองใหญ่ๆเนี้ย
อ่าต้องเอาเงินมาหุ้นไว้ก่อน
อันเนี้ยพอใช้ได้ผลดีปั๊บเนี่ยไม่ต้องไปโฆษณาหรือไม่ต้องไปขายเลยนะ จะมีสมาชิกมาช่วยกันซื้อมากเลยอะทีนี้ซื้อต้องจัดคิวซื้อสิจากเมื่อก่อนเนี้ยที่ว่าเฮ้ย ซื้อที่ไหนก็ซื้อได้
อย่างนี้เราก็ทำสักสองร้อยตัน
เอ่อได้ครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าได้ผลดีจริงๆแล้วปริมาณเนี้ย จะได้คุณภาพที่ดี ถ้ามากกว่านี้สูงเกินหรือว่าความชื้น ไม่ได้ขนาดนี้จริง
ต้องอะไร
วิธีการทำปุ๋ยหมักก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์
โรยกากน้ำตาลใส่
แต่อันนี้
โมลาด
ผมตั้งเสาไว้แล้วแต่ผมไม่มีตังค์ทำหลังคาต่อ
เนี่ยฮะ คือ ย่อยสลายดีแล้วก็มีจุลินทรีย์เดินในในปุ๋ยเลย แล้วก็เวลาเรารดน้ำไปเนี่ย
วันนี้เลย
ธาตุอาหารของของปุ๋ยเนี่ยมันออกมาน้ำจะแดงเลยนะ น้องบอกไม่ชอบเลยนะปุ๋ยเนี่ย นะครับปุ๋ยหมักที่ดีเอ่อพอหมักเสร็จแล้วจะไม่มีกลิ่น แต่ฉันได้กลิ่นคือวัตถุดิบที่ พอหมักแล้วจะจะไม่ค่อยมีกลิ่น ได้ใช้
ปุ๋ยปุ๋ยหมักที่ดีนี่เวลาเอาไปหว่าน
คุณจรัญเล่าให้ฟังนิดนึงว่าอะไรนะเวลาเรามา
การรวมรวมหุ้นอะไรเงี้ย
รวมตัวกันเออรวมหุ้นทำปุ๋ยหมักหรือว่าการ
ที่บอกว่ามันมีเจ้าของแล้ว
มาช่วยเหลือกันอะไร
อ๋อนะครับ ปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยที่เราประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็เพราะว่าเราทำแล้วก็มีคนใช้มีคนซื้อนะครับ ที่มีคนใช้คนซื้อเพราะว่าจากจากที่เราทำแล้ว มันได้คุณภาพแล้วก็ได้ผล นะครับ หลังจากพอคนมาซื้อเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องทำไงครับต้องมีการ จดทะเบียน รวมเป็นกลุ่มทำปุ๋ยสหกรณ์เราแยกนะครับจะเห็นว่าจะมีกลุ่มทำหน่อไม้ฝรั่งกลุ่มทำปุ๋ยกลุ่มทำน้ำส้มฟันไม้แล้วก็กลุ่มร้านค้าชุมชน งั้นการบริหารจัดการไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมคนเดียวนะครับผมเป็นกรรมการแต่แต่เมื่ออดีตนะผมอาจจะจะดูแลช่วยทั้งหมดเลยแต่ปัจจุบันเนี้ยเมื่อชุมชนรวมตัวกันได้แล้วเราก็สามารถที่จะให้คนในกลุ่มเราในชุมชนเราเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นคนดูแลนะครับ ปุ๋ยนะครับเราเริ่มจากสมาชิกที่ปัจจุบันเนี้ย คนที่จะซื้อปุ๋ยก็คือต้อง มา เอาเงินมา มาจ่ายเลยนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยเขาจ่ายเลย นะครับเขาต้องการปุ๋ยเนี่ย จากที่อื่นเนี่ยผลิตเนี่ยเราต้องเสร็จแล้วถึงขายใช่ไหมอันนี้เขามีเจ้าของหมดแล้ว กองเนี้ยสมาชิกคือจองแล้ว
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
เขา จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วฮะคนละตันสองตันคนละห้าสิบกระสอบคนละร้อยกระสอบ นะครับที่ประสบความสำเร็จได้ก็เพราะว่าคุณภาพที่เราใช้นะครับหลังจากที่เราใช้ได้ผลดีแล้วเนี่ย คนก็จะแย่งกันใช้เพราะว่าหนึ่งถูกสองใส่แล้วได้ผลนะครับพอผลิตปั๊บเนี่ย เราก็จะมีคณะกรรมการเราเนี่ยนะครับสมาชิกจะซื้อปุ๋ยก็ต้องมา เอ่อเอาเงินมาจ่ายก่อนเลยจองเขาเรียกว่าจองไว้ก่อนพอทำปุ๋ยเสร็จได้ปั๊บเนี่ยก็โทรบอกสมาชิกว่าอ่าปุ๋ยเสร็จแล้วนะ เอ่อเดี๋ยวท่านมารับปุ๋ยได้นะครับ ก็ทำให้เห็นที่ที่เราเห็นเนี่ยเอ่อเกิดประสบความสำเร็จก็คือว่า ปุ๋ยที่ทำเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าเราทำกันแล้วก็เหมือนที่อื่นทำกันแล้วขายไม่ได้ทำกันแล้วก็ไม่มีคนใช้ ที่นี่ไม่ใช่งั้นนะครับ ไม่พอขาย ทำแบบไม่พอขาย ทุกคนต้องเอาเงินมาแบบว่า จองกัน นะครับ แล้วก็เหลือจากที่เรา จองตรงนั้นจะตัดส่วนหนึ่งให้คนนอก
ต้องจองล่วงหน้าไปเป็นล็อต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 
ครับใช่ครับ
จองหูก็จะได้ใช้ก็ไม่เป็นปีแล้ว
เอ่อประมาณสองเดือนครับ
จองสักร้อยตันได้ไหม
จองสักร้อยตัน
ร้อยตัน ร้อยตันได้ฮะ
ก็จำนวนเนี้ย
สิบตัน
สิบตัน
สิบตันร้อย
จะจองเลยเหรอ จะจองเลยใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งโล
สิบตันสองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทเอง
สิบคันรถสิบล้อเนี่ยไปแล้วสองหมื่นบาท ท่านไปลงได้ในนาสบายเลย
เอาไหม
จองวันนี้คือรออีกสองเดือนนะคะ
จองวันนี้แต่รออีกสองเดือนนะฮะ
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่สองหมื่นนะสองหมื่นห้านะ
จ่ายตังค์วันนี้สองหมื่น
ใช่ไหม
สองหมื่นห้า
แต่รอสองเดือนนะคะ
ใช่
เรานอกเราไม่คิดเป็นสมาชิก
ส่งถึงบ้าน